สวัสดีครับผม คลิปนี้มาเจอกันครับผมหนุ่มอีสานใต้อีกแล้วครับ กับบรรยากาศลงเขาช่องตะโกครับผม ตอนประมาณเก้าโมงนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศเส้นทางลงเขาช่องตะโกกันครับผม เป็นไอเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุดูขนาดนะครับผม ทางเส้นเนี่ย เกิดอุบัติเหตุรถตกข้างทางดูนะครับ ทางมันค่อนข้างลื่นนะครับผมทางเส้นนี้ลื่น ลงเร็วก็บ่ได้นะ ลงช้าๆไปเรื่อยๆครับผมให้ปลอดภัยที่สุดนะครับผม ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆเอาลูกนี้ก็บ่ได้ยาวดอก ถ้ารถหนักๆนี่อย่าลงไวเลยนะครับผม ขนาดผมรถรถเปล่านะเนี่ยผมยังลงช้านะครับ รถเปล่าผมก็ลงไปเรื่อยๆรถเปล่าก็มีสิทธิ์เกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมบ่จำเป็นต้องเป็นรถหนัก ว่าเฮาลงให้ปลอดภัยเฮาที่สุด ว่ามันมีมาหลายคันแล้วรถเปล่าๆรถบ้านนี่ก็เกิดอุบัติเหตุดูนะพลิกคว่ำอิหยังอยู่เทิงเขานี่ก็หลายเทื่อนะ เวลาลงเขาให้ใจเย็นๆครับผมบ่ต้องใส่ความเร็ว เหลือลงยาวอีกแค่สองโลเองมื้อนี้คือถนนโล่งเด้อมื้อนี้ <laughs> ถนนโล่งครับมื้อนี้ เป็นไอ้วัน วันเสาร์นะครับมื้อนี้วันเสาร์ถนนก็เลยอาจจะโล่งๆแหน่นี่ก็ถือโอกาสได้มาทางบุรีรัมย์ก็เดี๋ยวเฮ็ดคลิปขาลงให้เบิ่งนะครับผม เส้นทางเขาที่ผมว่าน่าจะอันตราย แล้วก็เกิดอุบัติเหตุดูสุดแล้วผมว่าเขาลูกนี่เพื่อคนมาแต่ทางไกลยังบ่รู้นะครับผมว่าจะลงลงแบบใดให้ปลอดภัยบางคนมาแต่ไกลก็เหยียบเอาเหยียบเอาก็อันตรายนะเส้นนี้อันตรายครับนี่ก็ลงไกลจะสุดแล้วแหละเหลืออีกบ่ไกลเหลืออีกนิดเดียว ว่ามันเป็น คลื่นๆหลายนะ ถนนมันเป็นไอ้มันบ่เรียบนะครับผม เลยเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุดู โอเคครับผม ลงจากเขาเรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ